ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ริมทางนะครับทางไปป่าโคกเนาะคุณผู้ชมเนาะทางสะดวกสบายมากปีนี้เขาราดซีเมนต์ปูซีเมนต์เรียบร้อยก็วันนี้เราจะพามาดูสมุนไพรชนิดหนึ่งเห็นไหมครับดอกขาวๆอยู่ข้างๆสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือเอื้องหมายนานะครับกำลังออกดอกสวยงามเต็มเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเอื้องหมายนาสรรพคุณเขามีอะไรบ้างปลูกไว้แล้วดียังไงและใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างและใครที่จะกินสมุนไพรชนิดนี้ควรระมัดระวังสิ่งใดก่อนไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ เอื้องหมายนาต้นสวยๆเลยนะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับวันนี้เราไม่ขุดให้ดูนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเราขุดไปหลายรอบแล้วนะครับก็วันนี้เราจะเน้นพามาดูมาชมนะครับว่าเอื้องหมายนาสำหรับคนกรุงนะครับที่ยังไม่เคยเห็นเนาะอาจจะเคยเห็นตามปั๊มแหละเพราะว่าเอื้องหมายนาเขานิยมเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับด้วยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม สวยจริงๆอยู่ข้างนาเลยนะครับอยู่ข้างทางเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็วันนี้ไม่อยากพลาดนะครับต้องพามาดูพามาชมว่าเอื้องหมายนาสรรพคุณเขามีอะไรบ้างนะครับชาวม้งนะครับคุณผู้ชมจะใช้หัวใต้ดินเง่าใต้ดินนำมาต้มน้ำดื่มเป็นยารักษาโรคความดันโลหิตและแก้อาการหน้าซีดนะครับและชาวไทยอยากจะใช้รากนำมาดองเหล้าดื่มเป็นยาบำรุงกำลังนะครับหลายพื้นที่นิยมกินหน่ออ่อนนะครับและดอกอ่อนเป็นผักโดยชาวม้งจะนิยมนำมาต้มกับไก่เป็นยาบำรุงกำลังแก้ตัวเหลืองนะครับแล้วก็แก้อาการอ่อนเพลียไม่มีแรงนะครับคนเมืองจะใช้ลำต้นไปต้มน้ำกินเชื่อว่าเป็นยาต้านโรคมะเร็ง นะครับ เขาบอกว่าสามารถแก้โรคมะเร็งต้านโรคมะเร็งได้นะครับ ในตำราพื้นบ้านจังหวัดอุบลนะครับ จะใช้เอื้องหมายนาเข้ายาแก้ซางเด็กนะครับ และลำต้นนำมาย่างไฟคั้นเอาแต่น้ำ ใช้หยอดหูแก้หูหนวก ส่วนชาวไทยใหญ่ก็ใช้สูตรเดียวกันเลยนะครับ แก้หูหนวกแก้หูเป็นหนอง และใบยังสามารถใช้แก้เป็นยาแก้ไข้หวัดได้ด้วยนะครับ คนที่มีอาการไอก็ใช้เหมือนกันนะครับ โดยใช้รากนะ รากของเขาเอามาช่วยขับเสมหะได้นะครับ ควรฟังให้จบดูให้จบนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเอื้องหมายนาพิษเขาแรงนะครับ การที่จะเอาเง่าเอาหัวเอาอะไรมาทำควรทำให้สุกก่อนนะคุณผู้ชมนะ สารพิษค่อนข้างแรงนะครับ อาจทำให้ถึงตายได้นะครับ ในหมอยาพื้นบ้านนะครับ จะใช้ใบเอื้องหมายนากับใบเปล้าใหญ่นำมาซอยตากแห้งอย่างละเท่ากัน เอามามวนสูบบุหรี่เพื่อแก้ริดสีดวงจมูกนะครับและคนที่ปวดมวนท้องนะครับ คล้ายๆโรคกระเพาะถ่ายเป็นเลือด ก็ให้ใช้ต้นตลอดถึงรากเลยนะครับ เอามาแก้อาการนะครับ ปวดกระเพาะถ่ายเป็นเลือดนะครับ ปวดออกทางทวาร แล้วก็น้ำคั้นจากใบนะครับ และลำต้นใช้เป็นยารักษาโรคบิดได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ เหง้าของเขายังมีสรรพคุณเป็นยาถ่ายพยาธิฆ่าพยาธิ และมีสรรพคุณเป็นยาขับพยาธิหลายๆตัวเลยนะครับ แล้วก็ลำต้นของเขาเอามาต้มน้ำดื่ม เป็นยาขับปัสสาวะแก้อาการปวดกระเพาะปัสสาวะใช้ลำต้นนำมารับประทานสดเป็นยาแก้นิ่วนะครับ โดยให้ตัดมีความยาวหนึ่งวา แล้วเอาไปย่างไฟคั้นน้ำดื่ม ส่วนชาวลัวนะครับ จะใช้ใบเป็นส่วนประกอบในการรักษาโรคนิ่ว ร่วมกับมะละกอตัวผู้นะครับ แล้วก็สรรพคุณสมุนไพรตัวอื่นๆที่เข้ากับโรคนิ่วต่างๆนะครับ เอามาใช้ร่วมกันได้ นอกจากนี้เหง้าของเขายังช่วยแก้อาการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะ แก้ซิฟิลิสนะครับ แล้วก็เป็นยาสมานมดลูก แก้อาการตกขาวของสตรี เหง้ามีฤทธิ์ทำให้แท้งนะครับ คุณผู้ชม ผู้หญิงตั้งครรภ์ห้ามกินเด็ดขาดนะครับ แล้วก็รากของเขายังมีฤทธิ์ในการกระตุ้นความต้องการทางเพศได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้เอื้องหมายนายังมีสรรพคุณเป็นยารักษาผดผื่นผิวหนัง คันตามผิวหนังนะครับ พิษหมามุ้ยต่างๆ พิษจากต้นไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังใช้แก้แผลหนองอักเสบบวมต่างๆ มาใช้ได้หมดเลยนะครับสตรีมีครรภ์ไม่ควรใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้แท้งบุตรได้ เพราะว่าเขามีฤทธิ์ในการต้านการฝังตัวของตัวอ่อนนะครับ แล้วก็ไปรบกวนประจำเดือนด้วยนะครับ อาจจะทำให้แท้งลูกได้นะครับผม แล้วก็เหง้าสดมีพิษมากเลยนะครับ จะทำให้เกิดอาการวินเวียนอาเจียนต่างๆนะครับ อย่างรุนแรงเลย แล้วก็ท้องร่วงด้วย นี่นะครับคุณผู้ชม หัวเหง้าผมไม่ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าวันนี้คือต้นมันค่อนข้างรกนะครับ มันก็แก่แล้ว เพราะว่าช่วงฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูในการเก็บหน่ออ่อนนะครับ หน่ออ่อนไม่ค่อยมีแล้ว นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าใครจะกินจะใช้นะครับ ผมแนะนำต้องทำให้สุกก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดของต้นหรือของเหง้าของรากนะครับ ส่วนวิธีแก้พิษนะครับ ก็ให้กินน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวที่เย็นเลยนะครับ ครั้งละหนึ่งถ้วยทุกๆสิบห้านาที แก้อาการท้องร่วงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในการกินแก้พิษเอื้องหมายนาเนาะคุณผู้ชมเนาะก็อันนี้ก็ควรระมัดระวังนะครับ หน่ออ่อนของเขาก็กินได้ ดอกอ่อนก็กินได้นะครับ แล้วก็ช่วยเป็นยา ฆ่าพวกหอยเชอรี่ต่างๆได้ด้วย แล้วก็เป็นอาหารพวกโคกระบือนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยากแนะนำเนาะสรรพคุณต่างๆของเอื้องหมายนามาแนะนำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นอ่อนของเขาเนาะ หรือว่าใครอยากได้ไปปลูกก็สอบถามมาได้นะครับ อันนี้คือเป็นเอื้องหมายนาพันธุ์ที่อยู่ตามธรรมชาติเลย ต้นสูงนะครับ สูงกับเท่าหัวผมเลยนะครับคุณผู้ชม สวยงามมากจริงๆ เนี่ยครับ ดอกสวยมาก ช่วงนี้เป็นฤดูของเอื้องหมายนาเลยนะครับ จะอยู่กันริมริมนาข้างๆนาแบบนี้ ดูนะครับ อันนี้คือต้นเล็กของเขานะ ยังไม่ออกดอกนะครับ เราก็จะเห็นดอกของเขาไปตลอดจนถึงหน้าหนาวเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเอื้องหมายนาของเรานะครับเนี่ยดอกสวยๆเลยก็ก่อนจะใช้อันนี้คือแนะนำเลยนะครับ ต้องทำให้สุกก่อน เพราะว่าการทำให้สุกคือการฆ่าฤทธิ์ของเขานะครับ เพราะว่าเขาจะมีสารอัลคาลอยด์เยอะนะครับ แล้วก็สเตียรอยด์ต่างๆ อันนี้ต้องระมัดระวังดีๆ เพราะว่ากินแล้วอาจทำให้คลื่นไส้อาเจียนท้องร่วงอย่างรุนแรงเลย แล้วก็คุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญเลยในการทำให้แท้งบุตรนะครับ แล้วก็ใครที่ตั้งครรภ์อยู่แล้ว ตัวนี้เขาจะยับยั้งการฝังตัวของมดลูกด้วย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ากินถูกวิธีโดยเฉพาะคุณผู้ชายเนาะ เป็นยากระตุ้นกำหนัดกระตุ้นทางเพศ เป็นยาช่วยบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็เป็นว่าวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เอื้องหมายนาของเราถ้าใครสนใจอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างหรือว่าในคลิปนะครับ ก็วันนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรนั้นจะได้ไม่พลาดครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ